เรื่องชพ.1สมรภูมิคืนชีพนะครับผมก็รับบทเป็นหมอกครับซึ่งหมอกเนี่ยในเรื่อง character ของเขาก็จะเป็นเด็กที่ค่อนข้างเป็นเด็ก independent เป็นเด็กช่างฝันเป็นคนมีจุดยืนในชีวิตค่อนข้างชัดเจนว่าเขาต้องการอะไรไม่ต้องการอะไรในชีวิตแล้วก็เป็นคนที่ไม่ได้อินในเรื่องของการเป็นทหาร ซึ่งแตกต่างจากพี่ชายของเขาก็คือเมฆซึ่งรับบทโดยนนกุลครับ ก็จะมีเป็นสองพี่น้องที่มีคนละขั้วความคิด คนหนึ่งก็จะอินกับการแบบเป็นทหารการแบบรู้สึกว่าการได้ปกป้อง ชาติคือสิ่งสำคัญ แต่ในขณะเดียวกันตัวหมอกตัวน้องเนี่ยก็จะเป็นคนที่ไม่ได้รู้สึกสิ่งนั้นเขาแค่อยากใช้ชีวิตของเขาอยากใช้ชีวิตแบบ simple simple ไปอะไรเงี้ยครับในเรื่องก็จะเป็น character นี้จริงๆเรื่องนี้มันก็มีความยากหลายอย่างครับด้วยความที่พอมันเป็นหนังแนว horror drama เนาะแล้วก็เป็นหนังที่เป็น supernatural คือเป็นซอมบี้ซึ่งสิ่งเนี้ยมันเป็นสิ่งที่ยากอยู่แล้วเพราะว่าเราไม่เคยเห็นสิ่งเหล่านี้ในชีวิตจริงมันเป็นสิ่งที่เราไม่เคย มีประสบการณ์โดยตรงแล้วก็สิ่งที่เราเห็นมันคือจากแบบหนังหรือซีรีส์ในอดีตที่มันเป็นซอมบี้เป็นอะไรแบบนี้ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นพอเราต้องมาเล่นจริงๆอ่ะมันคือการที่เราจะต้อง visualize แล้วก็ใช้เรื่องของจินตนาการค่อนข้างเยอะ แล้วก็ด้วยโจทย์ที่พี่โขมผู้กำกับ เขาอยากให้เป็นอ่ะ คือมันก็มีความท้าทายตรงที่สุดท้ายเขาอยากทำซอมบี้ที่มันแตกต่างไปจากซอมบี้ที่เราเคยดูทั่วไป ในเรื่องนี้มันเลยเป็นซอมบี้ที่มันจะมีความรู้สึก มีความเป็นมนุษย์มากขึ้น มีแบบความรู้สึกนึกคิดอะไรเงี้ยซึ่งมันเป็นสิ่งที่เราก็ไม่รู้ว่ามันจะออกมาหน้าตาเป็นยังไงเพราะฉะนั้นมันเลยเป็น challenge ว่าแบบอะระหว่างทางที่เราถ่ายหรือเราค้นหาตัวละครมันคือการ explore ไปด้วยกันการ discover ตัวละครแล้วก็วิถีของการเป็นซอมบี้แบบเนี้ยไปด้วยกันมันเลยเป็นความยากที่แบบพอเราไม่มี reference ที่ชัดเจนอะมันคือการทดลองไปด้วยกันผมว่าสิ่งนี้มันคือความ challenge แล้ว ก็สนุกดีในการที่เราได้ลองทำสิ่งใหม่ๆร่วมกันครับตอนถ่ายทำเราสนุกละกันเรารู้สึกว่ามันก็เป็นประสบการณ์ใหม่ในชีวิตที่เราไม่เคยได้ทำอะไรแบบนี้ไม่เคยได้เล่นอะไรแบบนี้มันมี challenge มากมายแล้วก็มี สิ่งหลายๆอย่างที่เรารู้สึกเราก็ได้เรียนรู้ระหว่างการทำงานระหว่างการได้ลงไปอยู่กับตัวละครได้ explore สิ่งเหล่านี้อะไรเงี้ยครับมันก็เจอความน่าสนใจเจอบทเรียนเยอะเช่นสุดท้ายเราแบบพอเราต้องเล่นเป็นซอมบี้ในเรื่องซึ่งมันก็ค่อนข้างจะแบบ เป็นสัดส่วนที่เยอะมากๆในเรื่องอะไรเงี้ยครับ มันก็ทำให้เรา รู้สึกว่าแบบเอ้ยพอเราอยู่ร่างนั้นนานๆอ่ะ เราก็คิดถึงช่วงเวลาที่เราเป็นมนุษย์เหมือนกันเนาะหมายถึงว่ามัน reflect กลับมาว่าแบบเฮ้ยถ้าวันหนึ่งเราอยู่ในสภาพนี้จริงๆอ่ะเราจะโหยหาความเป็นมนุษย์มากขนาดไหนเพราะในตอนนั้นที่เราเล่นมันพอมันต้องอยู่ในสภาพนั้นด้วยเมคอัพด้วยเอฟเฟกต์
อืม
มันทรมานนะ
อืม
<laughs> มันทรมานแบบทั้งกายทั้งใจมันอึดอัดมันแบบรู้สึกว่าแบบนี่เกิดอะไรขึ้น
อืม
แล้วเวลาเราไปเล่นบางทีเรามันต้องถอดมันต้องแบบ มี stage ความรู้สึกที่หลากหลาย
อืม อืม
ต้องสวิชไปสวิชมาแล้วมันรู้สึกเหนื่อยจังเลยอะไรเงี้ยแล้วแบบ
อืม
บางทีพอเราล้างหน้าหลังถ่ายเสร็จอย่างเงี้ยเรารู้สึกเรากลับมาเห็นตัวเองปกติเราแบบโอ๊ย เราได้กลับมาเป็นมนุษย์
อืม
แล้วเราก็รู้สึกว่ามันก็ทำให้เรากลับมามองชีวิตเรามากขึ้นว่าแบบเอ้ยแล้วตอนเนี้ยที่เรายังเป็นมนุษย์อยู่อะ ในวันที่เรื่องพวกนี้มันยังไม่ได้เกิดขึ้นจริงซึ่งเราไม่มีทางรู้ว่าในอนาคตมันจะเกิดอะไรแบบนี้ขึ้นหรือเปล่า เราได้ทำสิ่งที่เราอยากทำหรือยังเราได้บอกรักคนที่เราอยากบอกหรือยังเราได้ใช้ชีวิตอย่างเต็มที่แบบที่เรารู้สึกว่าเราจะไม่เสียดายหรือยังมันก็เป็น reflection ที่มันสะท้อนกลับมาตอนที่แบบเราถ่ายอยู่หรือตอนที่เราได้แบบเล่นบทนี้อะไรเงี้ยครับ
แสดงว่าการเป็นซอมบี้ไม่อาจถึงขั้นตกตะกอนเรื่องนี้ได้เลยเหรออันนี้คือตกตะกอนมาถึงชีวิตจริงเลยนะว่าแบบเอ้ยเราแบบ เหมือนอยากกลับมาเป็นตัวเรา
อืม
ที่ไม่ใช่ซอมบี้ไม่ใช่คนนั้นอะไรแบบเนี้ย
ผมว่ามันก็มีผลเพราะว่าแบบตอนที่ถ่ายมันก็ทรมานนะ <laughs>
<laughs> เป็นยังไงบ้างคะไหนเล่าความ
คือผมรู้สึกว่าหนึ่งคือเรื่อง makeup อ่ะมันก็เป็นอะไรที่แบบทุกครั้งที่เราไปถ่ายมันก็ต้อง
อืม
makeup เนาะ
อยู่กับเราใช่ไหม
แปะเอฟเฟกต์เลือดเลยแล้วเราก็อยู่กับสิ่งเนี้ย ทั้งวันโคลน มันไม่มีความสบายตัวครับแต่หมายถึงว่าเรารู้สึกว่าโอเคฟันนู่นนี่นั่นใส่คอนแทคเลนส์ ทุกอย่างมันไม่มีอะไรสบายเลยแต่ว่าเราต้องอยู่
อืม
แล้วก็พออยู่ปุ๊บโอเคเข้าหน้าเซต ไปเป็นซอมบี้
อืม
ก็ต้องสวิชตัวเองไปเป็นโหมดที่แบบอ่ะไม่ใช่มนุษย์ปกติ
อืม
อืม
แล้วก็ต้องไปเล่นเป็นซอมบี้ที่โอเคเริ่มมีความรู้สึก ในหลายๆเลเวลของแบบตัวละครอะไรเงี้ยครับมันก็เลยรู้สึกว่าโหพอเราไม่ได้เป็นมนุษย์ปกติเราต้องอยู่ในร่างนี้แล้วเราเริ่ม realize ว่าแบบนี่ไม่ใช่เราอีกต่อไปแต่เราต้องเรียนรู้ที่จะยอมรับมันอย่างเงี้ย
ใช่ อืม
มันไม่ง่ายเลยแล้วก็ทำให้เราพอเราถอดจบกองปุ๊บแล้วเรากลับมาสู่ร่างปกติอ่ะ มันก็ทำให้เราตกตะกอนว่าเฮ้ย วันที่เราได้เป็นมนุษย์อยู่ตอนเนี้ยมันดีเหมือนกันเนาะเห็นคุณค่าคือไม่ได้แปลว่าแบบตอนเราไม่ได้ก่อนมาถ่ายเราไม่เห็นคุณค่าความเป็นมนุษย์
เห็นคุณค่ามันขึ้นมาอย่างเงี้ย
แต่ว่ามันทำให้เราเห็นอีกมิติหนึ่งมากกว่า
ความทรมานที่มันเกิดขึ้นระหว่างเป็นซอมบี้อะมันมีผลกับการทำงานเราไหมพอความที่รู้สึกว่าอันนี้มันไม่สะดวกสบายมันไม่สบายตัวเลยอะไรเงี้ยเวลาเล่นอะไรเออมัน
มันยากขึ้นไหมเออมันทำให้ยาก
ในมุมหนึ่งมันก็ช่วยส่งเสริมนะ
อืม
ส่งเสริมในแง่ว่าพอเรามีเมคอัพเราเห็นไม่ใช่แค่ตัวเราแต่ว่าเป็นแบบน้องๆเพื่อนๆที่แบบเป็นซอมบี้ด้วยกันอยู่แล้วเรารู้สึกว่าเราไม่ได้อยู่ในโลกของมนุษย์นึกออกไหมครับเรารู้สึกว่าเรามีเพื่อนที่แบบโอเคแบบ you're a zombie I'm a zombie we are zombie together อะไรอย่างเงี้ยคือมันรู้สึกว่าโอเคมันก็ช่วยส่งเสริมว่าเราเห็นแล้วเรารู้สึกโอเคเราเปล่งเสียงเราแบบรู้สึกว่าแบบมันง่ายในการแบบ connect กับตัวละคร
อย่างน้อยก็มีเพื่อนทรมานด้วยกันอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ใช่ใช่นั่นคือสิ่งที่มันช่วยมากๆเลยคืออย่างที่บอกเรื่องนี้มันไม่ใช่แค่ตัวผมกับ กับเมฆแต่ว่าเรามีแก๊งยุวชนทหาร
มีเยอะมาก
ใช่
อืม
ซึ่งพอเราเป็นแก๊งด้วยกันนะครับเราไม่ได้ตัวคนเดียว เราก็แบบลุยไปด้วยกันอะไรเงี้ย
ว่าเรื่องนี้ต้องไป cast ด้วยเราเป็นคนที่แบบในแวดวงของการแสดงเป็นที่ยอมรับแล้วแหละ
ครับ
ไม่ต้อง cast ก็ได้มั้งหรืออะไรแบบเนี้ยเออทำไมเราถึง
ผมรู้สึกว่าจริงๆแล้วทุกเรื่องอ่ะเราควรจะให้เกียรติกับคนทำงานกับผู้กำกับกับทีมงานที่เขาเป็นคน create หนังเรื่องนั้นหรือซีรีส์เรื่องนั้นผมรู้สึกว่าการไปออดิชั่นมันคือการที่เราให้เกียรติเขาด้วยแล้วก็ให้เกียรติตัวเองในฐานะนักแสดงเพราะผมรู้สึกว่าการไปออดิชั่นมันคือการที่ สุดท้ายคือไปเพื่อให้เขาเห็น ว่าเราเหมาะสมจริงๆไหม
อืม
แล้วก็รู้สึกว่าสุดท้ายไปเพราะว่าเราอยากโชว์ว่าแบบเอ้ยเราอยากเล่น
อืม
หรือเราอยากโชว์ว่าเราอยากให้เขาเห็นอะไรในตัวเราให้เขาเชื่อมากกว่าเดิมหรือให้เขารู้สึกว่าแบบ ถ้าเขาไม่ได้ชอบเราตั้งแต่แรกหรือไม่ได้ซื้อเราตั้งแต่แรกแต่ถ้าเราไปออดิชั่นแล้วเราใส่เต็มเราโชว์ว่าเราอยากได้บทเนี่ยมันก็อาจจะเปลี่ยนใจเขาก็ได้
อืม
ผมเลยรู้สึกว่ามันมีแต่ข้อดีกับข้อดีแล้วก็สุดท้ายมันคือการไปรู้จักคนเพิ่มเติมครับไปรู้จัก casting เพิ่มเติมมันก็เป็นการขยาย connection ให้ตัวเราเองการไปให้เขาเห็นเรื่องนี้บทสุดท้ายเราอาจจะไม่ได้ก็ได้
อืม
แต่เรื่องหน้าเขาอาจจะคิดถึงเราก็ได้ว่าเฮ้ย
อื
เรามา
ม
cast อะเราไม่ได้ถือตัวว่าแบบ เราพิเศษกว่าใครผมรู้สึกว่านักแสดงก็คือนักแสดงเท่ากันในวันที่เรา ไป cast เรากำลังอยู่ใน process ของการตามหาทุกคนเป็นนักแสดงเหมือนกันหมดมันไม่ได้มีใครว่าแบบคุณดังมาแล้วแบบจะแบบเหนือกว่าคนอื่นนะ
ไม่ cast ไม่เอา
ผมรู้สึกว่าสุดท้ายเราการไป cast การไปออดิชั่นมันคือ การหาสิ่งที่ถูกต้องการหาคนที่เหมาะที่สุด
อืม
กับบทนั้น แล้วก็เรารู้สึกว่าการไปออดิชั่นแล้วสุดท้ายเขาเลือกเราอะ เรารู้สึกว่าโอเคคือการตัดสินใจร่วมกันเราก็ไม่อยากให้เกิด ความรู้สึกว่าสุดท้ายแล้วพอเราไม่ไป cast แล้วแบบเอ้ย เราแบบเป็น miscast ในท้ายที่สุดของหนังเมื่อผลลัพธ์มันออกมา อะไรเงี้ยครับ ผมเลยรู้สึกว่ามันคือการให้เกียรติกันและกัน
วันที่ไป cast อะความมั่นใจมันเต็มร้อยไหมว่าเราได้แน่นอนแหละบทเนี้ยหรือมันมีความรู้สึกจริงๆแล้วมันลังเลในใจว่าจะได้ไหมนะจะหลุดมือไหม
ตอนแรกไป cast บทเมฆครับ
เอาไป เหรอ
<laughs> เขาติดต่อไป cast บทเมฆก็คือบทนนกุล แล้วก็เตรียมตัวไปอย่างดี ว่าแบบเตรียมบทเมฆจำแต่ dialogue เมฆ ไม่ได้เตรียม dialogue หมอกไปแล้วก็ไป cast เมฆได้แบบ2 take แล้วทาง casting เขาก็บอกว่าแบบ ไหนลองเล่นเป็นหมอกสิ
อืม
เราก็แบบโอ้ยพี่ผม จำ dialogue ไม่ได้เลยนะเพราะเตรียมเมฆมา เขาบอกว่าเป็นไรเนี่ยอ่านเท่าที่มี แล้วก็ improvise เอาเลย
อืม
แล้วก็โอเคเขาก็ brief character เบื้องต้นแล้วก็แบบโอเคก็เล่นไปเขาก็เล่นไป take เดียวเขาแบบ ชอบหมอกชอบให้เป็นหมอกมากกว่า
อื
หลังจากนั้นก็เลยแบบให้
ม
cast แบบเป็นหมอก ในซีนอื่นๆก็รู้สึกว่าแบบโอเคตอนนั้นไปพอเราสวิชเป็นหมอกตอนแรกเราก็ไม่ได้เห็นตัวเอง 100% แต่พอสวิชไปเล่นเป็นเขาก็มันก็มีบางอย่างที่เป็นไปได้ที่ connect ได้อยู่
อะไรของอัดที่ให้แบบเป็นหมอกได้มัน
ผมว่ามันอาจจะเป็นความที่มีความเป็นหัวขบถนิดนึง
อืม
เป็นคนแบบ ช่างฝัน ความรักอิสระความไม่ได้อินเรื่องของ การเป็นทหารอะไรเงี้ยอาจจะมีจุดร่วมคล้ายๆกันอยู่ที่รู้สึกว่าแบบความเป็นหัวขบถนั่นแหละที่แบบ ไม่ได้ชอบทำอะไรตามกฎ 100% ที่มันอาจจะมีจุดที่แบบเฮ้ยมันจริงๆลึกๆมันก็เป็นคนดื้อในแบบของมันอะไรเงี้ย ซึ่งภายนอกผมอาจจะดูแบบนิ่งๆใช่ไหมครับแต่จริงๆแล้วข้างในเราก็เป็นคนแบบ
เป็นตัวของตัวเอง
มีจุดยืนของตัวเอง อะไรที่เราไม่เห็นด้วยเราก็จะไม่เห็นด้วยอะไรเงี้ยจุดนี้มันอาจจะเป็นจุดที่แบบพอเราไปเล่นเป็นหมอแล้วเขารู้สึกว่าแบบเฮ้ย มันมีอะไรบางอย่างที่แบบ ใกล้เคียงกัน กับนนท์ก็รู้จักกันมานานตั้งแต่แบบตอนสมัยอยู่ค่ายเดียวกันแต่ว่าเรื่องนี้ก็เป็นครั้งแรกที่ได้มีโอกาสแสดงด้วยกันจริงๆ
อืม อืม
ก่อนหน้านั้นรู้จักกันมาแต่ไม่เคยได้ทำงานข้างหน้าด้วยกันจะมีที่ผมแบบไปทำเบื้องหลังแล้วเขาอยู่ข้างหน้า ใช่แล้วก็เรื่องนี้เป็นเรื่องแรกที่ ได้มาอยู่ ด้วยกันจริงๆได้มาเล่นด้วยกันจริงๆแต่ว่าก็ดันมาเล่นเป็นพี่น้องที่ มีความคิดคนละขั้วคนละแบบอะไรเงี้ยซึ่งก็ ใกล้เคียงกับชีวิตจริงอะไรเงี้ยครับที่หมายถึงว่าแบบก็เป็นคนละแบบคนละสไตล์อะไรเงี้ยครับซึ่งจริงๆแล้วมันก็เป็นสิ่งที่ดีกับหนังเหมือนกันเพราะว่าในแง่การแสดง มันก็ใช้สิ่งเนี้ยให้มันเป็นประโยชน์ได้ว่าเอ้ยมันไม่จำเป็นจะต้อง blend in เข้าหากันมันดันใช้ความที่เป็นคนคนละแบบนี่แหละ ในการแสดงร่วมกัน เราสามารถ keep ความเป็นคนคนละขั้ว ด้วยตัวตนของเราทั้งคู่ไว้ได้อยู่แล้วแต่ว่า ตอนเวิร์กช็อปเราก็ต้องมาหาจุดเชื่อมความสัมพันธ์ว่าแบบจริงๆแล้ว มันเป็นพี่น้องที่รักกัน
อืม
แต่ว่าวิธีการแสดงออกของแต่ละคนอ่ะ มันตรงกันข้ามกับความรักที่จริงๆมันมีต่อกัน มันก็จะมาหาจุดเนี้ยครับที่แบบโอเคจริงๆเราต้อง สร้างความสัมพันธ์ที่มันอาจจะไม่ได้แบบ พูดบอกรักกันผ่านคำพูดแต่มันจะไปอยู่ในการกระทำ อยู่ภายในอะไรเงี้ยครับอันนี้เป็นสิ่งที่เราได้มา explore ร่วมกันตอนที่เราเวิร์กช็อป
คนดูจะได้เห็นถึงความเป็นพี่น้องคู่นี้น่ารักยังไงบ้างต่อให้มีความไม่เหมือนกันก็เถอะ
ผมว่ามันคือความเป็นห่วงกันนั่นแหละแต่ว่ามันเป็นความเป็นห่วงที่ ไม่ได้แสดงออกตรงๆอันนี้คือสิ่งที่คิดว่าคนน่าจะได้เห็นว่าจริงๆแล้วมันคือ พี่น้องที่มันรักกันแหละแต่แค่มันแสดงออกแบบที่ไม่ปกติ ผมว่าหลายๆคนก็คงเจอในครอบครัวเนาะ ที่แบบจริงๆคือพอ มันเป็นครอบครัวแต่ว่าความคิดคนละแบบ แต่ไม่ได้แปลว่าเราเกลียดกันจริงๆคือเราหวังดีต่อกันแต่เราแค่อาจจะมีวิธีการพูดที่มันไม่ได้ตรงไปตรงมา แบบบอกรักแบบจ๊ะจ๋าไม่มันคืออีกแบบหนึ่งครับก็ฝากชพ.1 สมรภูมิคืนชีพนะครับ1สิงหาทุกโรงภาพยนตร์นะครับก็ฝากด้วยเพราะเป็นหนังที่พี่โขมแล้วก็ทีมงานนักแสดงทุกคนเต็มที่มากๆแล้วก็เป็นหนัง horror drama ซอมบี้นะครับที่คิดว่าหลายๆคนคงจะได้สัมผัสความสนุก ความสยองความดราม่าในหนังเรื่องนี้ก็ครบรสครับก็ฝากด้วย1สิงหาคมทุกโรงภาพยนตร์ครับ ขอบคุณครับ
เราไม่เคยสัมภาษณ์